โอเคนะผม freed ไปแล้วครับสีขาวสวยๆนะครับขอบคุณน้องตาลนะครับ พี่ต้นนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่โอ้โหสวยๆแล้วผมบอกรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะครับแจ่มแน่นอนครับผมสวยๆใสๆเนียนๆเลยงานนี้นะครับได้รถไปใช้งาน ได้รถสวยๆมือเดียวป้ายแดงนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องตาลนะพี่ต้นมีความสุขกับการใช้รถในทุกวันนะครับผมโชคดีมีชัยนะผมทำกิจการงานใดก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเฮงๆหมันๆนะครับ โชคดีโชคดีโอ้โหเนี่ยได้รถสวยๆแล้วผมว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วด้วยนะครับผมพี่ต้นบอกนะครับ ก็ให้ท่านได้ขึ้นลงง่ายนะครับผมเหมาะครับผมสไลด์ดอโอ้โหดูคุณแม่ครับ นี่คุณแม่นะครับ สวดมนต์หน่อยให้พรลูกๆนะครับผมให้โชคดีมีชัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย เฮงๆมันๆโชคดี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 เฮงๆรวยๆมันๆนะครับผมนี่คุณแม่พระอรหันต์ในบ้านนะครับมาให้พรเองเลยวันนี้โอ้โหสุดยอดนะครับ
โอ้ประชุม เสร็จแล้ว เขามาดูโทรศัพท์ตอนเย็น
นี่โชคดีโชคดีโชคดี
นั่นแหละแรกๆอุตส่าห์แอค
รวยๆเฮงๆมันๆนะครับคุณแม่ครับผมโชคดีโชคดีมีชัยโอ้โหดู
ไฟแนนซ์โดไม่ชอบ
แม่ชื่นใจบีบแต่หน่อยแม่บีบแต่หน่อยตรงกลางเต้นๆหน่อยได้เลยเลยนั่นแหละ
ดีแท้หน่อย แรงๆไง
อ้าวรวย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 โชคดีโชคดีโชคดีขึ้นลงง่ายด้วยครับผมครับเนี่ยนั่งได้สบายพี่ต้นนี่พี่ต้นบอกสุดยอดพี่ต้นนะสวยๆนะ แจมแจมแจมเนอะแจมเลยนี่
สวยสวย
นะครับเนี่ยได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วครับผมพี่ต้นไปดูมาหลายที่นะครับผมก็มาถูกใจที่นี่ครับติดตามกัน
50กว่าเต็นท์
<laughs> จุกว่าเทนเลยพี่ครับผม
ได้เนี่ยมันหมดเนี่ย
ตะเวนหมดนะพี่นะ นี่นะผมจับปากลูกค้าเลยครับ ชัดเจนครับผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะครับนี่อยู่กันเป็นครอบครัว
ครับ
โชคดี เจอสวยๆได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านนี้แต่ของเดิมซื้อเงินสดมาด้วยนะครับโอ้โหทำไมโน้นซื้อเงินสดได้ผมว่าใช้ได้นะครับ ดูแลรักษาอย่างดีได้ไปอยู่กับพี่ต้นนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยุธยานะครับอยู่ด้วยกัน นี่เลยบางปะอินครับบางปะอิน
หนองอินครับผม
โชคดีโชคดีให้คุณแม่สวดมนต์ให้นะครับ นี่เจิมที่สุดยอดที่สุดก็คือพระอรหันต์ในบ้านเรานี่นะครับพ่อแม่เราเจิมให้นี่สุดๆแล้วครับ โชคดีโชคดีมีชัยเฮงๆหมันๆแคล้วคลาดปลอดภัย ให้โชคให้ลาภนะครับ สวยๆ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 เลย สวยๆสวยๆเลยโอ้เจ้าเจ้าเจ้า คุณแม่มีฝ้ายได้จัดสีผ้าจัดสีนะครับโอ้ให้ลูก โชคดีมีชัย ดีอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขโอเคโอเค ครับ โชคดีเลยโอเค อ้าว มั่งมีมั่งมีสีสุขนะครับโชคดีโชคดีโชคดี เฮงเฮงรวยรวยมันมัน นี่พรจากพระอรหันต์ สุดยอดสุดยอดนะครับโอ้โหผมเห็นนี่ขนลุกเลยครับ คุณแม่อวยพรให้เอ้ยโชคดีโชคดีขนลุกเลย
ขนลุกเลย
โชคดีแม่โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้ะขอบคุณคุณแม่มากนะครับสวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับผม ขอให้มีความสุขการใช้รถในทุกๆวันนะครับ ไป โอ้สีขาวๆหล่อๆเลยครับผมโอ้โหสวยจริงๆนะครับคันนี้สีขาวนะครับ โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับขึ้นง่ายลงง่ายสะดวกด้วยครับคันนี้ สวยๆด้วยแอร์หลังด้วยนะครับตัวนี้หายากนะครับจริงๆแล้ว จัดไฟแนนซ์นะครับผ่านไปเลย นี่ดูครับขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับ ห้องโดยสารใหญ่นะครับ รถ7ที่นั่งนะครับมินินะครับเครื่อง 1,500 สวยๆเนียนๆเลยครับผม ใสๆเลยนะครับ มีแอร์หลังเปิดให้เนียนๆเลยนะครับ เคก๊อฟจัดการให้โอ้โชคดีโชคดีโชคดีครับผมขอบคุณครับพี่ต้นครับผมพ่อขอบคุณครับนี่นะครับคุณพ่อนะครับ สุดยอดนะครับ คุณพ่อพันโทนะผมเกษียณแล้วครับนี่ขึ้นลงสะดวกสบายโชคดีโชคดีโชคดีมีชัยเฮงๆหมานๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขในทุกๆวันครับผมต้องการซื้อขายรถบ้านรถซิ่งรถแต่ง มารถสปอร์ตนะครับกู๊ดคาร์รถซิ่งเราครับผมจบคนเดียว ตัดสินใจซื้อได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนโทรหาพวกเราก่อนนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราช่วยท่านเองนะครับ ยินดีเลยยินดีเลยสวยๆเนียนๆเลยครับโอ้ดู โคตรหล่อแล้วผม ไปดูมานะ <laughs> พี่ต้นบอก50เต็นท์นะครับ ปากจากปากลูกค้าผมลองดูครับมาจบที่เรากู๊ดคาร์รถซิ่งครับ เราขายรถน้อยคันครับผมแต่ว่าเราคัดคุณภาพให้ลูกค้าทุกคันนะครับนี่ ถ้าใครรอได้นะครับ เราจัดการให้ เราดูแลให้นะครับสวยสดงดงามแน่นอน จำเลยครับนี่ครับบรรยากาศนะครับผมมารับรถ อยู่กันแบบครอบครัวครอบครัวนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ โชคดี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  สุดยอดสุดยอดครับสวยมากนะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ต้นนะครับน้องตาลด้วยครับ นี่โอ้โหอยุธยานะครับ แม่บอกว่าถ้าไปที่โน่นก็โทรหาได้นะครับ นี่เลยโอ้โหโคตรสวยครับดู พี่ต้นขอบคุณครับคุณพ่อสวัสดีครับผมสุดยอด นี่พี่ต้นบอกนี่คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผมโชคดีมีชัยครับแม่จ้า โอ้โหครับสวยกิ๊บบอกแล้วนะครับ ดูรถมา50เต็นท์นะครับพี่ต้นบอกครับแถวกาญจนงจนานะครับยันอยุธยาครับตะเวนดูหมดเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผมโชคดีมีชัย โชคดีมีชัยโชคดีมีชัยโอเคนะผมต้องการซื้อขายนะครับรถบ้านรถซิ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเลยครับผม หรือติดไฟแนนซ์นะครับมาครับผมเราจัดให้ผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ 099-456-2455 087-584-842 ครับ ผมkอ๊อดกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับ อยู่กันแบบครอบครัวครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับติดตามกันหน้าครับผม